อืม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ super mechs มหาปลัยจักรกลพิฆาตโลก วันนี้มันอัปเดตใหม่ครับ แก้บั๊กแก้อุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็เพิ่ม ultimate พี วี พี เข้ามาด้วยมั้ง แต่ใครสนล่ะในเมื่อเรามีซุปเปอร์กล่องเหล็กพิฆาตได้มาในวันที่เจ็ดนี้ จริงๆผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะ นี่ได้การอะไร โอ้เอา เรดีเมอร์เหรอใช่ไหมนี่นี่เรดีเมอร์นะ แต่ช่างเถอะอ่ะได้มาก็ได้ไปเดี๋ยวเอาไปอัปเกรดต่อ อู้ ฟรี gold box ทองกล่องทองนี่เอง ก็เอาครับอ่าดีนะอืมอืมแซ่บแล้วก็ item box ฟรี item box ด้วย แต่ขา กับตัวอือมีอะไรหยิบมาสุ่มก่อนนะครับ อืม โอ้ อ่าแล้วก็อยู่กับหุ่นจ้าบแล้วก็น่ารักน่ากินของเราอีกเช่นเคย แล้วก็เก็บเงินตรงนี้ด้วย ได้สองพันกูก็เอาอ่ะ อืม ไปที่โรงงานนึงครับไปอัปเกรดนี่ก่อน อัปเกรดเลย ฟรี อัปเกรดอีก ก็ฟรี กูจะอัปเกรดจนกว่ามึงจะไม่ฟรีอ่ะอ๋อ เกรดอีก ฟรีอีกเช่นเคย อัปเกรดแม่งอยู่อย่างเงี้ย อือฮึ อืม arena ดีกว่า ไม่มีอะไรทำนะครับ ดูสิแต่คิดไปคิดมาแล้วขอเปลี่ยนใจไปสู้ที่อื่นดีกว่า โอเค บุกเข้ามาเลย เออขวาร้ายซ้ายดีอันนี้ซ้ายก่อนเลยที่ตรงหน้าเรานี่แหละ อืม เอช พี ทำไมน้อยจังปะนับ มีอยู่อันเดียวแหละ อืม เดินเข้ามาแล้ว กระเด็น ยิงสวน โดรนพิฆาตนะครับ เนี่ยเท่เหลือเกิน อึดไปนะแม่ผมมา โอเค ตอนนี้ผมแม่ผมมาแล้วครับ ถ้าได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ ไม่ต้องสงสัยนะครับ เปิดทีวีระหว่างนวดแม่นะครับ อืม เพราะฉะนั้นขอเก็บของแป๊บนึงครับ
สวมเสื้อสีดำรูปร่างท้วม นี่ดูนะคะนายฮันเดินเข้ามาแล้วคุยกับผู้ชายเสื้อดำที่แต่งตัวคล้ายๆกันเลยนะสองคนนี้
อืม ขอข้ามไปแป๊บนึงนะครับ โอเค ต่อกันเลยครับ
เที่ยงสามสิบเจ็ดนาทีค่ะ
มา
แล้วก็แยกย้าย
ฟัน ฉับ แล้วก็สุดท้าย ฉับ
เดินออกมาจากร้านแล้ว ต่างคนต่างก็เดินไปที่รถของตัวเอง
โอเคครับ แป๊บนึงนะครับ โอเคครับ บุกต่อเลย แถมนี้ด้วย อืม
หลังจากนั้นไม่เห็นรถนายฮันอีกเลยค่ะ คุณปาร์ตี้บอกว่าสามีเนี่ยเป็นนักธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์เขามีลูกชายสองคน
อืมดูทรงเป็นรถถังนะครับ เจ้า
อาศัยอยู่เมืองไทยหนึ่งคน
โอ้ชื่ออ่านยากมากครับ ภาษาอังกฤษผมอ่านภาษาอังกฤษได้ไหมอ่านได้แต่ในขั้นพื้นฐานนะครับ
ลูกติด
ไม่ได้อ่านแบบโปรอะไรอย่างนั้น
กับภรรยา ส่วนเธอเนี่ยเขาหาอยู่กินกันมานานกว่าห้าปีแล้วนะคะ วันเกิดเหตุเธอกับสามีจะพาลูกค้าไปดูบ้านก็นัดกันตอนบ่ายโมง
อือฮึอืม
ช่วงเช้านายฮันบอกว่าเออเดี๋ยวผมคุยธุระก่อนนะ
มีโดรนดีๆตั้งแต่ต้นเกมถือว่าโชคดีมากนะครับเพราะฉะนั้นเก็บไว้อย่างนี้แหละดีแล้วครับ
เธอก็เลยไปทำความสะอาดบ้านที่ สามีเนี่ยรอ จนกระทั่งบ่ายสองเอ๊ะมันเลยเวลานัดมาชั่วโมงนึงละ
อืม
โทรหาสามีไม่ติดเลยแต่ได้รับข้อความว่าคุยธุระอยู่ก็เลยไม่ได้เอะใจอะไร
อือฮึ อืม
จนหกโมงเย็นยังโทรไม่ติดเลยอะค่ะแล้วก็ยังได้ข้อความอีกบอกคุยธุระ
แล้วก็ฟันสวนไปนะครับ เรียบร้อย
ทันอยู่ตอนทุ่มนึง เธอบอกมันไม่ใช่แล้วอะ
อือฮึ
ที่ผ่านมานายฮันคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ตรงต่อเวลามากๆพฤติการแบบนี้คือผิดปกติจริงๆก็เลยเกรงว่าสามีจะได้รับอันตรายก็เลยตัดสินใจ
Mission complete ผลตอบรับค่อนข้างดีในขั้นพื้นฐาน โอ้ดีเลยครับ
ยืนยันว่าหายไป
ขอถอนคำพูดนะครับ
สี่กรกฎาคมประมาณช่วง
อืม
ไปทางชัยภูมิเป็นคนที่ตรงเวลามากถ้านัดบ่ายโมง
เรียบร้อยครับได้ของมา
แล้วถ้าไม่ไปหรือว่ายังไง
อืมเฮ้ยไม่มีอะไรมากนะครับ แค่มาอวด เพื่อคิดถึง super mechs ก็เลยกลับมาเล่นอีกครั้งนะครับ ก็คงต้องไปแล้วนะครับ เออสวัสดีครับ